สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอความรู้เกี่ยวกับสวรรค์ชั้นดุสิต เหนือขึ้นไปบนท้องฟ้า เลยจากสวรรค์ชั้นยามาขึ้นไป คือที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นดุสิตมีความกว้างใหญ่ไพศาลมาก มีท้าวสันดุสิต ซึ่งบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว เป็นผู้ปกครองภพนี้ ที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดุสิตอยู่สูงขึ้นไปจากยอดเขาสิเนรุ อยู่ในอากาศเหนือสวรรค์ชั้นยามา สี่หมื่นสองพัน โยชน์ บนสวรรค์จะไม่มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ทำให้ไม่มีเงา ไม่มีมุมมืดบนสวรรค์ อยู่ได้ด้วยความสว่างจากวัตถุหรือว่าสิ่งของต่างๆ เช่น กายของเหล่าเทวดา วิมาน สวน หรือสระน้ำ มีแต่ความสว่าง จึงไม่ต้องอาศัยดวงอาทิตย์ ลักษณะของสวรรค์ชั้นดุสิตจะไม่ได้กลมอย่างโลกมนุษย์ แต่จะกลมแบนราบ ถ้ามองจากสวรรค์ชั้นยามาขึ้นไป จะมองเห็นเป็นแสงสว่าง นุ่มเนียน และถ้ามองจากสวรรค์ชั้นดุสิตขึ้นไป ก็จะเห็นแสงสว่างนุ่มเนียนตาของสวรรค์ชั้นนิมมานรดี โครงสร้างของสวรรค์ชั้นดุสิต มีวิมานของท้าวสันดุสิตเป็นศูนย์กลางของสวรรค์ชั้นนี้ แล้วแบ่งออกเป็นสี่อาณาเขต วนโดยรอบวิมานของท้าวสันดุสิต ดังนี้ เขตที่หนึ่ง เป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้า คือพระโสดาบัน พระสกิทาคามี ซึ่งอยู่ชั้นในสุด เขตปกครองที่สอง เป็นที่อยู่ของนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ซึ่งวงบุญพิเศษของผู้ที่มีมโนปณิธาน จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่ฝั่งพระนิพพานให้หมดจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ก็จะอยู่ในเขตนี้ด้วย เขตที่สาม เป็นที่อยู่ของอนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้รับวงบุญพิเศษพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังคงต้องสร้างบารมีอีกมาก และเขตที่สี่ เป็นที่อยู่ของผู้ที่ทำกุศลมาก และมีกำลังบุญมากพอที่จะได้อยู่สวรรค์ชั้นดุสิตแห่งนี้ เป็นเขตทั่วไป นอกเหนือจากสามเขตแรก สวรรค์ชั้นดุสิต มีความพิเศษกว่าสวรรค์ชั้นอื่นอยู่หลายประการ หนึ่งในความพิเศษนั้นก็คือเป็นที่อยู่ของเหล่าพระบรมโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตจำนวนมาก และเหล่าเทพบุตรที่สร้างบารมีเป็นพระสาวกเพื่อตามพระบรมโพธิสัตว์ลงมาตรัสรู้ในอนาคต พระบรมโพธิสัตว์หรือบัณฑิตทั้งหลายจึงปรารถนาที่จะได้มาบังเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตแห่งนี้ ทั้งๆที่กำลังบุญของแต่ละท่านนั้นมากมาย ปรารถนาที่จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นใดก็ได้ เหตุที่ท่านเลือกสวรรค์ชั้นนี้มีข้อสังเกตอย่างน้อย สามประการ คือ หนึ่ง พระโพธิสัตว์สามารถจุติลงมาได้ตามใจปรารถนา หมายความว่าโดยปกติเทวดามีเหตุแห่งการจุติหลายประการ เช่น หมดบุญก็มี หมดอายุไขก็มี จุติเพราะความโกรธก็มี แต่เหล่าพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลายในสวรรค์ชั้นดุสิตแห่งนี้ ลักษณะของสวรรค์ชั้นดุสิตเมื่อจะจุติลงมาสร้างบารมี หรือมาบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะนั่งทำสมาธิอธิษฐานจิต สามารถดับวูบลงมาเกิดได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของชาวสวรรค์ชั้นอื่นๆ สอง เนื่องจากสวรรค์ชั้นนี้มีแต่บัณฑิต มีแต่พระบรมโพธิสัตว์ ล้วนแต่มีอัธยาศัยคล้ายคลึงกันที่จะฝึกฝนตนเองและช่วยสรรพสัตว์ไปสู่ฝั่งพระนิพพาน ไม่ประมาทในการดำรงชีวิตเหมือนชาวสวรรค์ชั้นอื่นๆ มักจะคบหาบัณฑิต พูดคุยสนทนาธรรมเพื่อความเบิกบานใจ และหมั่นไปฟังธรรมในวันพระ ซึ่งท่านท้าวสันดุสิตจะเป็นผู้อัญเชิญพระบรมโพธิสัตว์ที่มีบุญบารมีมากมาแสดงธรรมให้ฟัง ขนาดอายุทิพย์ของสวรรค์ชั้นดุสิตนี้คือ สี่พัน ปีทิพย์ ซึ่งไม่มากเกินไปและไม่น้อยจนเกินไป พอเหมาะพอดีที่จะเสวยสุข เพราะท่านจะต้องลงมาสร้างบารมีต่อ ถ้ามีอายุขัยนานเกินไป จะทำให้เสียเวลา สวรรค์ชั้นดุสิตแห่งนี้เป็นสวรรค์ชั้นพิเศษ คนที่ตายแล้วจะเข้าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้แสนจะยากลำบากเต็มที ต้องมีปริญญาพิเศษ คือ หนึ่ง ต้องเป็นพระโพธิสัตว์ คือคนที่บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีบารมีอย่างต่ำก็ต้องถึงอุปบารมีตอนปลายขึ้นไป จนถึงขั้นปรมัตถบารมี สอง ท่านที่ได้พระโสดาบันสมัยเมื่อเป็นมนุษย์ และ สาม ท่านที่เป็นพระพุทธบิดาหรือพุทธมารดาของพระพุทธเจ้า มีท่านที่มีบุญญาธิการสามประการนี้เท่านั้นที่จะมีโอกาสเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้ เป็นสวรรค์ชั้นที่ไม่มีความกังวล มีแต่อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใส สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในทานสูตร สรุปว่าการที่จะไปสวรรค์ชั้นดุสิตได้ ต้องมีหลักการให้ทานที่จะไปสวรรค์ชั้นดุสิต คือในการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีความหวัง ให้ทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้ว ให้ทานไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากิน แต่สมณะหรือพราหมณ์ไม่ได้หุงหากิน เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ ผู้ไม่หุงหากิน ย่อมเป็นการไม่สมควร และไม่ใช่เพียงทำตามประเพณี เขาผู้นั้นให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำการละกิริยาตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นดุสิต สรุปแล้วการไปสวรรค์ชั้นดุสิตได้ กรณีให้ทานเมื่อเวลาให้ทานขึ้นอยู่กับท่าทีหรือความคิดในการให้ทานเป็นสำคัญ ต้องไม่คิดเรื่องอานิสงส์ของทาน ไม่คิดหวังสั่งสมทาน ไม่ได้อยู่ที่ว่าทำบุญมาก ทำบุญน้อย คือไม่ได้พิจารณาที่ปริมาณ อยู่ที่ท่าทีเป็นสำคัญ โดยรวมแล้วหมายความว่าเป็นการให้ทานโดยบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้หวังอานิสงส์ของการให้ทานนั้น จะมีโอกาสทำให้ท่านเมื่อละกายสังขารจากโลกมนุษย์นี้ไปแล้ว จะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ